สวัสดีครับพี่น้อง อู้ บ่ได้ปะวันสองวันแล้วครับ ก็มันจะมาเล่าว่า เรื่องสามติ๊ดนั่นนะ มันจะไปประชุมสภาทั้งสามติ๊ด ติ๊ดไหนก็ประชุม 3 วันเหมือนกัน คือตั้งแต่วัน เขาจะต้องไปตั้งแต่วันจันทร์มะแลงละ แล้วก็พอมัน ก๋างเมื่อเจ๊า ก็ไปประชุมพรรคเนาะ แล้ววันพุธก็จะเริ่มประชุมสภา วันพัดก็ประชุมสภา วันศุกร์ก็ประชุมสภา เป็นอย่างนี้ตลอดนะ แหมสามติ๊ด แหมสามติ๊ดหมายความว่าจะปิดสมัยประชุมปี๋นี้ไปละ เหลือแหมสมัยเดียวก็จะหมดวาระละ คือเหลือแหมประมาณ 6 เดือนหมดวาระเลยนะครับ จะเข้าสู่หมดวาระเนี่ย 6 เดือนสุดท้ายเนี่ย ตั้งแต่วันตี้ 24 กันยานะพี่น้องนะ แล้วสภาเนี่ยจะปิดวันตี้ 18 กันยา เฮาจะดำเนินก๋านตี้จะทำงานกั๋นนี่นะครับ มันจะมีเวลาแล้วก็วางเวลาไว้อย่างนี้นะครับ วันตี้ 2 เนี่ย ตี้บ้านเนี่ยจะมีก๋านสัมมนาของกรรมาธิการคณะศาล อัยการ องค์กรต๋ามรัฐธรรมนูญ แล้วก็องค์กรต๋ามรัฐธรรมนูญ กองทุน รัฐวิสาหกิจ และองค์การมหาชน อันนี้คือจื้อกรรมาธิการตี้ผมเป๋นประธานอนุ 1 อยู่นะครับ ประธานใหญ่ก็คือคุณจิรายุ ห่วงทรัพย์เนาะ แต่ประธานอนุ 1 เนี่ยเป๋นผม แล้วเฮาจะประชุมกั๋นทุกวันพฤหัสต๋อนบ่าย คุณ ต่อไปคุณจิรายุก็จะประชุมทุกวันพฤหัสต๋อนเจ๊าอีก เพราะฉะนั้นเมื่อปิดสมัยประชุมแล้วผมก็จะไปสภาวันเดียว แล้วก็ปิ๊กมา ถ้าผมบ่ไปเป๋นกรรมาธิการใหม่นี่นะ กรรมาธิการใหม่สำคัญจะเกิดขึ้นอย่างครั้งนึ่ง ปกติผมก็จะถูกเลือกไปอะ แต่คราวนี้ให้ขอย่างก่อน เพราะว่าเขาจะมีเวลามาสร้างบ้านสร้างเมืองเรื่องของบ่าลำไยหื้อกำเนาะ วันนี้หลังจากผมอู้กับท่าน อู้สั้นๆ นะครับ วันนี้แล้วอู้ว่าตั้งแต่วันนี้เป๋นต้นไปผมจะทำต๋ามตี้อู้ไว้ คือเฮาจะเจิญฝ่ายสภาเกษตร ซึ่งท่านประภัส ปัญญาชาติรักษ์ เป๋นประธานสภาเกษตรแห่งประเทศไทยอยู่ ผมจะอู้กับเปิ้น แล้วก็เสร็จแล้วก็จะหื้อคุณสุพจน์เนี่ยมาวางแผนกั๋นว่าตั้งนี้ไปเฮาจะทำอะหยังกั๋นพ่อง แล้วก็เรื่องลำไยจะแก้ปัญหาอย่างใด ได้ข้อสรุปแล้วก็จะบอกหื้อปี้น้องตันที เป้าหมายก็คือว่า เฮาจะเริ่มเอานโยบายของพรรคเฮาตี้เฮาบ่ได้เป๋นรัฐบาลสักกำเลยนะ เฮาฮ้องว่านโยบายสร้างเกษตรแม่นยำหื้อกับจาวบ้านขึ้น แม่นยำในเรื่องก๋านวางแผน แม่นยำในเรื่องก๋านก๋ำหนดราคา ต้นทุนร่วมกั๋น วางแผนก๋านตลาดร่วมกั๋น บริหารสวนร่วมกั๋นเนี่ย เฮาก็จะลองผ่อ โดยบ่รอหื้อเป๋นรัฐบาล จะลองผ่อลองทำ แล้วผมเข้าใจ๋เอาเองนะครับ บ่ใจ้นักวิชาการตี้ไหนอู้นะว่า ต๋อนนี้เนี่ย มันจะเป๋นเรื่องของ บ่ใจ้เกษตรอินทรีย์อย่างเดียวนะครับ เกษตรอินทรีย์เขาก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนาะ เขาคิดว่าในโลกเขาเนี่ยมีต้นไม้มีต้นอย่างกู้อย่างเนี่ยถ้าบ่มีคนนี่นะมันจะกินในอย่างอ่ะนั่นหรอครับ แล้วก็บะลำไยเนี่ยถ้ามันมีต้นบะลำไยอยู่แล้วคนบ่มีอ่ะ ไผ่จะเอาสารเคมีปุ๋ยเคมีมาใส่ให้มัน นี่คือธรรมชาติดั้งเดิม เพราะฉะนั้นธรรมชาติดั้งเดิมเนี่ย มันจะเป็นยุคของจุลินทรีย์ จุลินทรีย์คือสิ่งมีชีวิตน้อยๆจุละก็คือน้อยเนี่ย ชีวิตน้อยๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนสารอาหารในดินคือเป็นอาหารของต้นไม้นั้นๆโดยจะมีใบมันเป็นตัวเชื่อม เพราะใบมันต้องหล่นลงมาหรอกแล้วมาทับถมกันก็ปื้นมันก็จะเป็นปุ๋ย อันนี้เป็นเรื่องแนวคิดของคนอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเปิ้นหันว่ามันสำคัญ และเปิ้นทำที่อีสานมา 2-3 ปีแล้วมันได้ผลข้าวก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นยางพาราก็เพิ่มขึ้นยางพารานี่พ่นตังบนมาได้เลยถ้าว่าพ่นตังบนปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะตกใส่ยางยางมันจะเป็นสีแดงก็พ่นได้ก็ตังปืนแต่บัลลำไยเปิ้นมาเกยเงี้ยลิ้นจี่เปิ้นทำมะม่วงเปิ้นทำผลไม้อื่นเปิ้นทำหมดเลย เปิ้นมาใช้ปุ๋ยเลยนะครับปีนึงมาใช้ปุ๋ยเลย แล้วก็ใช้ตัวเดียวเนี่ยทำแต่ตัวเนี้ยมันฆ่าเชื้อราได้ตัว มันฆ่าราแป้งราดำได้หมดเลย ผมก็เลยคิดว่าเนี่ยจะได้ดี ที่เราจะทำเรื่องนี้คือมัน สำเร็จเขาจะจวนกันเนี่ย มันก็บัจใจตี้เนาะเพราะว่ามันมีการไม่ต้องมีการลงทุนแม้มันจะราคาถูกกว่าจ้างนะเขาก็เลยคิดว่าจวนคนที่เต็มใจเนี่ยกันมากึดกันก่อนแล้วก็จะลองพอเขาจะเริ่มพ่นสารบะลำไยเนี่ยเดือนพฤศจิกา เขาจะเริ่มละเนาะแต่รุ่นเนี้ยเขาจะลองพอใครมี100 ต้นเขาขอลอง50 ต้นมาใส่ปุ๋ยเลยเนี่ยปีที่แล้วนะครับผมก็มาเนี้ยนะแต่ผมก็กลัวมันมาดีไว้ ปกติส่วนผมนี่จะใช้ปุ๋ยเป็นเกิน 50,000 นะ ปีแล้วผมใช้แค่ 9,000 ปลาย ผมซื้อที่หน้าสากลของน้องนิ่มเขาที่หน้าสากลที่ไอ้ตุปา เสี่ยงแต่อันนั้น 9,000 ปลายแล้วผมไม่ได้ซื้อเลยซื้อแค่13 13 21ไปใส่พระกัวมันใหญ่แท้จริงแล้วเอาไปใส่ปุ๊บแล้วบัใส่ก็มีบัใส่ก็ใหญ่เหมือนกันพี่น้องแต่ราคามันไปบ่ได้เขาเคยว่ากันเรื่องการตลาดว่าบะลำไยโชคดีนะมันออกกี่เดือน7 เดือนมันออกเขาสามารถคุมมันได้นะเขาก็กำหนดว่าพ่นวันนี้จะขายเมื่อใดอันนี้เขาจะอู้กันก็เดี๋ยวก็ผมจะเริ่มอู้กันตอนบ่ายได้ผลสรุปอย่างไรแล้วก็จะจวนกันละเนาะประเด็นเชียงใหม่สมัครมา10 สวน เป็นของกลุ่มสสวิทยาทรงคำสมัครมา10 สวน แล้วก็ผมอู้กับทางสสนงก็บอกว่าจะเอาหมู่ที่เป็นเกษตรแปลงใหญ่มา เดี๋ยวผมก็ว่ามันเอามาไม่ได้หรอฟังเตื้อ ผมจะเริ่มมันนี้ก่อนแล้ววันที่2เนี่ยตอนเช้าจะประชุมกรรมาธิการจะมีอัยการมามีกกต.มามีนายอำเภอมาอู้หันว่าหลายๆอย่างนะครับบ้านเมืองมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยเขาจะเตรียมพัฒนาอย่างไร แต่ว่าพี่น้องครับตอนบ่ายเนี่ยผมถ้าเปลี่ยนไปได้เนี่ยนะ ถ้าผมเอา VDR ของเปิ้ลมาไปได้เนี่ยผมจะให้เปิ้ล Facebook ไลฟ์มาจากอีสานเลยแล้วมาบอกว่าเปิ้นทำอย่างไร แล้วเขาจะมีการอู้กันตัวว่าถ้าเขาจะพ่นสารบะลำไยให้มันออกดอกเนี่ย เขาใจอย่างพ่องเขาจุเอามาขายชุดหนึ่งแปลงขนาดไม่น้องที่จริงมาเจ๊แปลงเขาซื้อเป็นกระสอบมามีสองตัวที่สำคัญคือ โพแทสเซียมคลอเรต หนึ่งอย่างนะอันนี้เป็นสารเคมีซึ่งเป็นเคมีควบคุมเพราะมันระเบิดได้ แถมอันนึงเรียกว่าโซเดียมคลอเรตเหมือนกัน ใช้แทนกันได้เลยแต่ขนาดมอกใดเกินกิโลใจน้ำ200 ลิตรต้องใส่อย่างอื่นอยู่กับบัตต้องเลยพี่น้อง หรือว่าเขาจะที่เขาใส่กันถึงมาแล้วขายแปลงเขาใส่13 0 13 0 5 2 3 4เขาใส่เข้าไปเขาใช้0 5 2 3 4มาใส่เข้าไป แล้วเขาจะได้มาเขาก็ใส่13 13 13ไม่ใช่แบบเขาใช้ไทโอยูเรียครับคือยูเรียตัวหน้าเนี่ย 98% ใส่เข้าไปคือมันเพิ่มแต่ผมเขาเยอะเนี่ยบัดใส่อย่างสักอย่างนะแล้วก็พ่นอย่างนี้นะครับเขาพ่นวันที่1นี่เนาะ เขาก็นับ1 2 3 4 5วันที่5พ่นกำ แล้วก็นับแบบ6 7 8 9 10พ่นกำ3เตื้อ พ่น3เตื้อนะฮะ ถ้ามันโป่งขึ้นมาหน่อยแล้วบัดต้องไปยืดดอกบัดใจอย่างบัดต้องไปเงี้ยอย่างที่ยังอะ มันตึงขึ้นคนเดียวมัน แล้วก็ถ้าว่าพ่น2เตื้อแล้วมันเริ่มมิออกมาแล้วครั้งที่3มาพ่นดังบนละ มาพ่นละนะครับพ่นก็ก้อยๆพ่นเบาๆตามพื้นใบมันบ่คือมันถูกตามบนมัน อันนี้คือการใช้ มันทำมาแล้วมันได้ผลตั้งลุ่มใส่ก่อนมันใส่อะมันใส่แล้วมันแบบเสี่ยงมันค้างในดินมันจะเป็นออกพุ้นออกเพไปสุดปีแล้วก็ต้นมันใหญ่ไปเสียเพราะมันทำลายรากมัน แล้วเขาก็จะมีอย่างพ่องอย่างแคลเซียมโบรอนเนี่ยที่เป็นขายขวดแปลงๆนี่นะ มันต้องไปที่ไหนแล้วเขาบอกอะไรว่าแคลเซียมกี่กระสอบ กระสอบกี่บาทซื้อที่ไหน แล้วก็จะใส่ไอ้ กรด มันโบรอนก็คือโบลิกเนี่ยใส่ตะใด ใส่ปริมาณตะใดแล้วก็น้ำใส่กี่ลิตรแล้วก็เอาอย่างใส่พ่องเขาก็จะบอกกันหมดนะแล้วก็บอกกันว่าอันเนี้ยเนอะพอหารเฉลี่ยแล้วมันตกลิตรอีบาทเขาช่วยกันทำแล้วเขาเป็นลักษณะว่าหาองค์ความรู้ร่วมกัน มีวิธีเดียวแต่อันไหนที่เขาจะแก้ปัญหาเรื่องบะลำไยได้ บะลำไยนี่เป็นผลไม้รสหวาน แปลงบาลันดีก็ได้เนี่ยที่ผมกำลังเตรียมจะไปแปลงบาลันดีจะไปจ้างเพื่อที่เนี่ย ที่ตำบล เมืองจี้นะครับที่เป็นหงเหล้าเปิ้นกันนี่นะจะไปขอให้เปิ้นมาแปลงเหล้าให้พอ ผมคิดว่าถ้าเขาทำอย่างนี้นะเขาจะหากินนี่เนี่ยบั้นปลายชีวิตผมผมก็จะอยู่กับเกษตรแบบนี้แหละครับผม อู้ให้พี่น้องฟังพี่น้องก็คงจะงงว่าผมมาคิดอะไรอย่างอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจวนกันเนี้ยเนี่ยบอกว่า บ่ทำนะฮะแต่จะจวนกันมาที่สนใจเนี่ยมาทำว่าเขาจะเอาอีเนาะทำอีเนาะ สารตัวนี้นะพี่น้องเป็นขายติดราคากัน50 บาทแต่ถ้าเขาช่วยกันไปเนี่ยเอารถไปขนมาเองอย่างมาเองนะผมขอเปิ้นย่อมมื่อนะฮะ ตกปันเฮาถึงก้ารถกะละแล้วมันน่าจะเกิน15 บาท อาจจะได้ถูกกว่านั้นก็ได้ ถ้าเอามากำนัก และอะหมู่เนี้ยเฮาจะมาเยียะตวยกั๋น ถ้าซื้อมาแจกหาว่าเป๋นเรื่องก๋านเมือง บ่แจก แต่ว่าเต็มใจ๋เยียะ เต็มใจ๋ทำ ทดลองกั๋นนะครับ ผมจะจวนหมู่บ้านเกิดผมตวยตังประตู๋ป่า สันทรายมหาวงศ์ มาทำผ่อ แล้วก็จวนตังบ้าน ผมจะไปเยียะตี้แม่ตีบ ก็หมู่อันไอ้เงินก็ว่าจะเยียะตวยอี้นะครับ ตังบ้านธิก็นายกดิษฐ์คงเยียะตวยแน่ ตังบ้านทาก็มีปี้น้องตี้เปิ้นเยียะไส้เยียะสวนหลายคนก็จะมาลองผ่อ บ้านโฮ่งเมืองลี้เปิ้นก็จะมานะครับ พอเปิ้นมาปุ๊บเนี่ย คนตี้จะบริหารร่วมกั๋นคือไอ้สุพจน์ คนป่าซาง แล้วข้าวเนี่ย เฮาก็จะอู้เถิงเรื่องข้าว กข 43 ปลูกหื้อใผ ขายหื้อใผ ข้าวญี่ปุ่นตี้ปลูกป่าซางเนี่ย เฮาจะปลูกอย่างใด ขายอย่างใด เฮาจะร่วมกั๋นทำงานตวยกั๋นปี้น้อง เพราะว่าถ้าบ่อั้นเฮาไปบ่ได้ เหตุผลตี้ไปบ่ได้เพราะนึ่ง พาณิชย์ก็บ่เป๋นใจ๋เฮา บ่าเดี่ยวมันซื้อฮุงขายฮุงนะ เลยทำหื้อ แล้วก็เมื่อก่อนนี้เฮาบ่ว่ากั๋น เพราะว่าถ้าซื้อ AA 22 บาท หรือ 20 บาท A บ่ดายเนี่ย มันก็ห่างกั๋นประมาณ 3 บาทเนาะ ห่างกั๋นประมาณ 3 บาท แล้วก็ต่อมาก็เป๋น B ก็ห่างกั๋นบ่เต้าใด บ่าเดี่ยวมันบ่อั้นน่ะ A15 AA 15 อะ A เดียวเอา 4 บาทอะ เอาไปมาซื้อ 4 บาท เพราะจะได เพราะว่า 4 บาทกับ 15 บาทเนี่ย มันเอาเวลาขายล่อนออกมาฮูเดียวกั๋น เปิ้นเอาเปรียบ เรื่องนี้เนี่ย พาณิชย์ถ้าเปิ้นเป๋นใจ๋เฮาเนี่ย เปิ้นต้องไปอู้กับคนแป๋งว่า อย่างอี้มาตรฐานอี้บ่เอา แล้วก็บอกกับเขาว่าฮูมันใหญ่เน่ออะ มาตรฐานต้องประกาศว่าฮูเต้าใด ประกาศหน้าบ้านเลย คนเต็มใจ๋ขายก้อยขาย อันนี้บ่ประกาศจะเฮาเข้าใจ๋โดยสุจริตใจ๋ว่า AA ราคาเต้าอี้ A ราคาเต้าอี้ เปิ้นเอาหยังมากำหนดอะ ถ้าฮูมันต่างกั๋นนี่ก็เฮาบ่ว่ากั๋นสักกำ อันนี้ฮูต่างกั๋น เวลาขายไปขายเป๋นฮูเดียวกั๋น มันเลยเป๋นเรื่องตี้เฮาต้องอู้กั๋นในเรื่องนี้ แล้วก็จะต้องมาทำความเข้าใจ๋ร่วมกั๋นด้วยกระบวนการของการเกษตรแบบใหม่ตี้เปิ้นฮ้องว่าเกษตรแม่นยำ เป๋นนโยบายของพรรคเพื่อไทยเมื่อครั้งก่อน แต่มันบ่ได้เป๋นรัฐบาลก็เลยบ่ได้เยียะสักกำ แล้วของบ่าเดี่ยวนี้ โอ้ย บ่าลำไยเฮาออกบ่ได้ แต่ส้มก็เข้ามา แอปเปิ้ลก็เข้ามา มายัง มายังเข้ามาเป๋นของจีนหมด แต่จีนบ่ฮับบ่าลำไยแห้งเฮา บ่ฮับบ่าลำไยดิบเฮา รัฐบาลก็บ่ไปต่อรอง ถ้าเป๋นรัฐบาลเมื่อก่อนนะ ท่านยิ่งลักษณ์เขา ท่านทักษิณ ท่านสมชายเขาสมัยนั้นนี่มันเปิ้นเยียะจะไดครับ แม้แต่ท่านอภิสิทธิ์ก็เยียะนะ เยียะว่าใดครับ ถ้าบ่เอาลำไยออกไปนะ ก็บ่หื้อส้มเข้ามาเหมือนกั๋น แต่บ่าเดี่ยวบ่อั้นนี่ เปิ้นเอามาหยังมาติ๊กๆ เปิ้นบ่เอาเฮาก็บ่ว่าหยัง ก็เลยกึ๊ดว่าตั้งนี้ไปเฮาจะเยียะแบบใหม่นะครับ วันนี้อู้ตี้อั้นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปอู้ตี้หมู่เกษตรกรตี้เปิ้นเริ่มมากั๋นละ ผมจะอู้ สรุปจะใด เมื่อค่ำจะบอกหื้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ